สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ คือจะวันนี้จะมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะเรื่องของคนที่อยากจะมาทำงานเป็นพยาบาลที่นี่นะคะ ก็คือตอนนี้เรามีข่าวดีเนาะสำหรับตัวเราเองนะคะ ก็คือเราได้รับการ approve จาก บอร์ดนิวยอร์กเนาะคือเอ่อเราเท้าความก่อนเนาะว่าการที่เราจะมาทำงานเป็นพยาบาลที่นี่ได้นะคะ ก็คือหมายความว่าเราไม่ต้องมาเรียนนั่นก็คือคนที่มีวุฒิพยาบาลทำงานพยาบาลอยู่แล้วมีใบอนุญาตการทำงานที่ไทยมาแล้วเนาะคือเป็นพยาบาลอยู่แล้ว แล้วก็ต้องการที่จะเอ่อมาขอสอบเอ่อใบอนุญาตเนาะ license ที่นี่นะคะ เพื่อที่จะทำงานในอเมริกาได้เนาะก็คือเราไม่ต้องเรียนเพิ่มนะคะ เราไม่ต้องมาเรียนเราใช้วิธีการแสดงวุฒิของเราแสดงใบอนุญาตของเราให้ให้ทางอเมริกาได้ดูเนาะว่าเราเป็นพยาบาลจริงจบมาจริงเนาะแล้วก็เรียนเรียนทางด้านการพยาบาลมา มีใบอนุญาตที่ไทยจริงเนาะก็คือเราต้องสมัครของบอร์ดนิวยอร์กเนาะบอร์ดคือที่อเมริกาเราว่ามันก็เหมือนคล้ายๆกับเรื่องของสภาการพยาบาลเนาะเป็นผู้ที่รับรองเรื่องของการศึกษาของพยาบาลใบอนุญาตของพยาบาลเนาะคือก็จะมีมีในอเมริกาก็คือมีทุกรัฐมีหลายที่เนาะให้เราเลือกว่าเราจะเลือกเลือกสมัครของบอร์ดไหนเนาะแต่ว่าบอร์ดของนิวยอร์กกับของฮาวายเนี่ยเป็นบอร์ดที่ที่ไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสมัครนะคะเพื่อที่จะเทียบโอนวุฒิคือสามารถที่จะสมัครได้แล้วก็เขารับพยาบาลต่างชาติ คือไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนอเมริกา เราก็สมัครที่บอร์ดนี้เนาะถ้าเป็นบอร์ดนิวยอร์กเนี่ยคือเราสมัครของบอร์ดนิวยอร์กเนาะบอร์ดนิวยอร์กเนี่ยก็คือเราต้องทำการสอบสองตัวเนาะทำการทำข้อสอบเราถึงจะสมัครได้เราเราจะต้องอ่านหนังสือแล้วก็สอบ เป็นเรื่องของ infection กับเรื่องของ child abuse เนาะเอ่อสองสองเรื่องนี้เราต้องอ่านหนังสือแล้วก็ทำข้อสอบให้ผ่านก่อนแล้วถึงจะไปสมัครบอร์ดนิวยอร์กได้เนาะพอแล้วก็ในเรื่องของการตรวจสอบเอ่อเรื่องของการตรวจสอบเราเนาะว่าเราเป็นพยาบาลที่ไทยมีการศึกษาจริงได้เรียนจริง มีการรับรองจริง เราต้องสมัครกับเอ่อ ซี จี เอฟ เอ็น เอส ซี จี เอฟ เอ็น เอส ก็คือเป็นเป็นเอ่อบริษัท เป็นองค์กรที่ที่ทำการตรวจสอบที่เป็นเหมือนเป็นเอเจนซี่อะค่ะเป็นเป็นตัวที่ตรวจสอบเรื่องของการเรียนของเราการทำงานของเราใบอนุญาตของเราที่ไทยเนาะความเป็นพยาบาลของเราที่ไทยเขาก็จะเราก็สมัครดำเนินการให้เราเนาะเราเนี่ยเริ่มสมัครเมื่อเมื่อกุมภาของปีที่แล้วสองพัน สองพันยี่สิบเนาะเราก็เริ่มทำเอกสารทุกอย่าง เราเลือกสมัครของบอร์ดนิวยอร์กเนาะเอ่อ จริงๆแล้วอ่ะเราเลือกฮาวายก็ได้นะฮาวายคือเราไม่ต้องทำข้อสอบ เราไม่ต้องทำข้อสอบเกี่ยวกับ infection แล้วก็ child abuse เนาะคือสามารถสมัครได้เลยเนาะแต่เราก็เลือกทำของบอร์ดนิวยอร์กเนาะ เราก็ทำการสมัครของบอร์ดนิวยอร์กทำข้อสอบให้ผ่านแล้วก็สมัครเอ่อแล้วก็มาสมัครของ ซี จี เอฟ เอ็ม เอส คืออันดับแรกเราต้องสมัครของ ซี จี เอส เอ็ม เอส ก่อนนะคะเนาะแล้วก็ค่อยมาสมัครของบอร์ดนิวยอร์กนะคะพอสมัครเรียบร้อยปุ๊บเขาก็จะมี เอกสารให้เราเพื่อที่จะให้เราเนี่ยนำเอกสารอันนี้ไปยื่นที่ไทย เพื่อที่จะให้ให้เขารับรองพวกรายวิชาส่งมา ให้ให้ทางนี้ตรวจสอบเนาะก็ เอ่อ คือเราอะเราเรียนพยาบาลมาเนี่ยเราเรียนพยาบาล สองปีมาก่อนเป็นพยาบาลเทคนิคมาก่อนนะคะ ก็คือ ตอนแรกเนี่ยเราเราเรียนศิลปภาษาเราไม่ได้เรียนวิทย์คณิตมาเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะมีสิทธิ์สอบได้แค่พยาบาลเทคนิคแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นพยาบาลด้วยเหมือนที่เราเคยเล่าไปเนาะในคลิปก่อนๆคือเราไปเรียนเรื่องเราไปเรียนการโรงแรมมาแล้วเกือบจะขึ้นปีสามมาด้วยเราก็กลับมาสอบให้คุณพ่อคุณแม่เนาะ ก็คือสอบสอบได้แค่มีสิทธิ์สอบได้แค่สองปีเพราะเราจบ ศิลปภาษาอังกฤษฝรั่งเศสเนาะ เราก็มาเรียนสองปีแล้วเราก็จบไปทำงานทำงานใช้ใช้ทุนเรียบร้อยสี่ปีเราก็ไปเรียนต่อเนื่องอีกสองปีก็เรียนร่วมกับมหาลัย เอ่อเรียนกับวิทยาลัยพยาบาลนี่แหละค่ะแต่เรียนร่วมกับมหาลัยเนาะ เราก็จะเป็นพยาบาล เอ่อเป็นพยาบาลวิชาชีพ ต่อเนื่อง เนาะ ก็สรุปว่านั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำของเราเนี่ยมันก็จะเยอะเอกสารเยอะแล้วก็หลายขั้นตอนเพราะเราเรียนพยาบาลสองที่ใช่ไหมคะ ก็คือทางบอร์ดนิวยอร์กกับเอ่อ ซี จี เอฟ เอ็น เอส เนี่ยเขาจะให้เรานำเอกสารเนี่ย เขาจะมีแบบฟอร์มให้เลยนะคะเวลาเราสมัครเรียบร้อยแล้วก็ปริ้นตัวนั้นออกมาแล้วก็ มีการโนทารี่อะไรให้เรียบร้อยให้เรียบร้อยเนาะเราก็เอาไปยื่นที่วิไล สองที่ที่วิไลเอ่อเราเรียนที่วิไลพยาบาลเนาะแล้วก็เราเรียนที่วิไลพุทธชินราชพิษณุโลกเนาะร่วมกับมอนเรศวร แล้วก็เราต้องไปยื่นที่สภาการพยาบาลเพื่อขอเอ่อการแปลเอกสารใบรับรอง เอ่อเพื่อเพื่อที่จะขอ การแปลเอกสาร license คือใบอนุญาตประกอบวิชาชีพของเราที่ไทยเนาะ ก็เนี่ยแหละค่ะคือ คือเอกสารเรามันก็จะเยอะเพราะว่ามันหลายที่เนาะแล้วก็มันจะเป็นเรื่องของการติดต่อประสานงานกับ เจ้าหน้าที่ที่ไทยด้วยเนาะเราก็ต้องติดต่อสามที่เลย แต่ว่าเราก็คือเราก็มีพี่สาวเราเนาะมีครอบครัวมีหลานที่แบบช่วยทำช่วยอะไรให้ด้วยเนาะประสานงานให้อะไรเงี้ยค่ะเราทำระยะเวลาที่เราทำเนี่ยก็คือหนึ่งปีนะคะเราถึงได้รับเมลตอบรับจากบอร์ดนิวยอร์กนะคะว่าเราเนี่ย สามารถที่จะสอบ license ได้ คือ ที่ที่มันช้าเนี่ยเราบอกมาเพื่ออะไรนะคะ มันช้าเนี่ยก็คือหนึ่งมันช้าตรงเรื่องของการประสานงานเรื่องของการทำเอกสารที่ที่วิไล พยาบาลที่เราเรียน ที่สภาการพยาบาลเนี่ยเราว่าไม่ไม่ไม่ช้า เพราะว่าเขาทำจนเขาชำนาญแล้วเขารู้แล้วเนาะว่าต้องมีพยาพยาบาลที่ขอเอกสารพวกนี้มาที่อเมริกาหรือต่างชาติประเทศไหนก็แล้วแต่เนาะเขาทำบ่อย แต่บางวิไลเนี่ยเขาอาจเจ้าหน้าที่ก็อาจจะไม่รู้เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องแบบประสานงานกับเขาเยอะมากเราต้องคุยกับเขาต้องโทรศัพท์ต้องอะไรหลายอย่างเนาะเพราะบางครั้งเขาไม่เข้าใจเอกสารทุกอย่างต้องเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้น เราจะต้องเอาเอกสารของวิไลเนี่ยรายวิเอ่อพวกรายวิชาต่างๆเนี่ยเอาไปแปลเนาะ แปลแล้วก็เอากลับมาให้ให้ทางวิไลเพื่อที่ให้วิไลเนี่ยให้เอ่อทางผอหรืออธิการเนี่ยเซ็นรับรองเนาะ ซึ่งคือต้องคุยกันเยอะมันก็หลายอย่างเนาะเพราะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันมันไม่สะดวกเพราะว่าตัวเราอยู่ที่อเมริกา แล้วเราต้องประสานงานกันที่ไทยนะคะ เราเราบอกเลยนะคะว่า ใครนะคะที่คิดจะมาอยู่อเมริกาแล้วคิดว่าที่เป็นพยาบาลอยู่แล้วนะคะแล้วคิดว่าอยากจะมาทำงานที่อเมริกา ระหว่างรอวีซ่าหรืออะไรก็แล้วแต่ คือสำหรับคนที่มาด้วยวีซ่าแต่งงานวีซ่าคู่หมั้น อะไรประมาณนี้เนาะ ระหว่างที่รอวีซ่าให้คุณทำเรื่องพวกนี้ไปเลยให้สมัครบอร์ดนิวยอร์กเลยออนไลน์มีหมดเนาะแล้วก็ให้สมัคร ซี จี เอฟ เอ็น เอส คือไอ้บริษัทเอเจนซี่เนี่ยมันมีหลายบริษัทเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็จะทำบริษัทนี้นะคะ ก็ให้รีบทำเลย เพราะว่าตัวของเราอยู่ที่ไทยเนี่ยเราสามารถที่จะขับรถไปที่วิไลเองนะคะ ไปหาเจ้าหน้าที่เอง เพื่อที่เราจะคุยกับเขาบอกเขาว่าเราต้องทำว่าเขาต้องทำยังไง บางทีเขาไม่เข้าใจเนาะแล้วก็มันจะมีเอกสารเยอะมากที่เขาต้องกรอกที่เขาต้องแบบเซ็นรับรอง เพื่อไม่ให้ผิดพลาดนะคะ แล้วก็เวลาเราสมัครเราต้องดูชื่อดูวุฒิดูวันปีจบอะไรให้แบบมันมันชัวร์จริง ๆ เวลาที่เราจะกรอกข้อมูลลงไป เพราะว่าถ้ามันผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย พอมันเอกสารมันมาถึงที่อเมริกาเนี่ย มันก็จะถูกตีกลับไปอีกแล้วเราต้องทำอีกเนาะแล้วก็ คือป้องกันการตกตกเอ่อป้องกันการตกหล่นของเอกสารนะคะ นั่นแหละค่ะคือเราจะบอกว่าถ้าใครที่อยู่ที่ไทยอ่ะ ที่คิดจะย้ายมาอยู่อเมริกาเนาะก็ให้รีบทำเลยเนาะ มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแล้วมันสะดวกกับการติดต่อประสานงานเนาะแล้วเอกสารมันจะได้เร็วมาก เรายังมานั่งนึกเสียดายเลยเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนที่จะย้ายมาก่อนที่จะย้ายมาเราไม่คิดแล้วนะว่าเราจะทำงานเกี่ยวกับการพยาบาลแล้ว แต่มาอยู่ที่เนี่ยเราก็อยากจะลองเนาะลองสักตั้งหนึ่ง คืออยากจะทำดูอะค่ะว่า อยากคือ อยากเรียนรู้อยากทำอะไรใหม่ ๆ เราอยากลองดูว่าเราจะสอบได้ไหมเราจะทำได้ไหม ซึ่งเราไม่รู้เราได้ license มาเราจะทำงานหรือเปล่าจะทำงานกับการพยาบาลหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าเราก็อยากสอบ คืออย่างน้อยมันมีความมั่นคงชีวิตว่าเฮ้ยเรามาอยู่ที่เนี่ยเรามี license นะเรามีวุฒินะ เรามีเอ่อใบรับรองที่เราสามารถจะทำงานได้ เราสามารถเดินที่จะเข้าไปทำงานได้งานอะไรก็ได้ ที่เรามีวุฒิตัวเนี้ยวุฒิเกี่ยวกับการพยาบาลแล้วมันเป็นอาชีพที่มัน เขาคือที่นี่ก็ต้องการอยู่เนาะ นั่นแหละค่ะ เราเสียดายตรงที่ว่าทำไมเรา โหคือถ้าเราคิดว่าถ้า คือเราไม่รู้เนาะว่าเราอยากทำเวลามาอยู่ที่เนี่ย คือถ้าเราอยู่ที่ไทยตอนนั้นระหว่างรอวีซ่านะเราจะทำเลย เราจะรีบทำแล้วเราจะรีบอ่านหนังสือสอบ ซึ่งป่านนี้เรามาถึงที่อเมริกาแล้วว่าเราสามารถสอบ license ได้แล้วอะเราสามารถมี license มาอยู่ในมือเราด้วยซ้ำอะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนาะก็นั่นแหละคือ เราจะมาบอกคนที่ไม่รู้แล้วก็จะได้ไม่ต้องแบบ จะได้ไม่ต้องรอ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ ก็สรุปว่าเนี่ยคือเราได้รับเมลเมื่อ เมื่อสองวันก่อนเนาะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันช้าตรงที่วิไลพุทธวิไลพยาบาลพุทธชินราชของเราที่พิษณุโลกเนาะเราเรียนร่วมกับมอนเรศวร การที่จะเอารายวิชาไปแปลข้างนอกแปลเราต้องเอาไปแปลภาษาอังกฤษนะคะ ก่อนเราก็ต้องเสียเงินแปลด้วยนะ แล้วก็เอาส่งกลับให้วิไล เราต้องทำเรื่องขออนุญาตจากผอเนาะจากอธิการเพื่อที่จะเอาเอกสารรายวิชาเนี่ยออกไปข้างนอกเพื่อที่จะไปแปล มันก็ต้องทำหนังสือหลายอย่างหนังสืออนุญาตหนังสือขออนุญาตหนังสืออะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเราบอกเลยว่ามันจะยุ่งยากกว่าการที่เราทำที่ไทยแล้วตัวเราอยู่ที่ไทยนะคะ เราอยู่ที่นี่แล้วเรื่องของการประสานงานมันจะยากมากเนาะนั่นแหละค่ะ ก็สรุปว่า ทางวิไลพุทธอ่ะเราก็จี้จี้จี้ตามนะแล้วก็บอกเขานะว่าทำแบบนี้ทำแบบนี้นะคะอะไรเงี้ยเราขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยนะคะ ที่วิไลเนาะที่ทำให้แล้วก็ที่สภาการพยาบาลนะคะ ที่ทำให้เนาะ คือเราเข้าใจว่าบางครั้งเขาอาจจะไม่เข้าใจไม่รู้เขาก็พยายามที่จะทำให้เราเนาะ แล้วก็ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณพี่สาวหลาน ทุกคนในครอบครัวเลยที่ไทยที่เขาแบบช่วยเรื่องเอกสารให้เราเนาะ แล้วก็พอ คือในกลุ่มพยาบาลที่เราอยู่ที่เนี่ยทุกคนรอลุ้นมากบางคนนี่เอกสารตกหล่นสองปีก็ยังไม่ได้เนาะรอเพื่อที่จะจะรับการ approve การอนุญาตจาก บอร์ดนิวยอร์กเพื่อที่จะให้เลขในการในการนั่งสอบ license ให้เราเนาะ สองวันที่แล้วเราได้รับเมลเราเราได้รับเมลจากบอร์ดนิวยอร์กเนาะ แบบโหแบบเราดีใจมากเราเฮ้ยนี่ฝันไปเหรอเพราะว่าทางวิไลอะเพิ่งจะส่งเอกสารมาให้เราประมาณ เดือนที่แล้วเองค่ะน่าจะประมาณไม่ถึงเดือนอะ แล้วคือเอกสารมาถึงปุ๊บคือแบบโหแบบ ที่นี่เขาก็เราไม่อยากจะเชื่อเลยเพราะปกติแล้วมันจะช้ามากเลยด้วยด้วยโควิดอะไรหลายอย่างกลายเป็นว่าเขาคงได้รับเอกสารแล้วปุ๊บแล้วเขาก็รีบจัดการทำให้เพราะจริงๆแล้วเนี่ย เอกสารจากวิไล พยาบาลลำปางอะของเรามานานมากแล้วโอ้โห มาจะมามาได้หกเจ็ดเดือนแล้วค่ะก็คงอยู่ที่บอร์ดนิวยอร์กอยู่ที่ ซี จี เอฟ เอ็น เอส เรียบร้อยแล้วแล้วก็เอกสารของพยาบาลเอกสารจากสภาการพยาบาลพวก license พวกใบอนุญาตนะคะ การประกอบวิชาชีพของเราเนาะก็คงจะก็มาถึงตั้งนานแล้วอะคือ หกเจ็ด เดือนแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่มารอของวิไลพยาบาลพุทธที่พิษณุโลกที่เป็นพยาบาลต่อเนื่องของเราสองปีหลังค่ะ เพิ่งจะเพิ่งจะส่งนั่นแหละค่ะ ก็เราดีใจมากแล้วโอ้เมลส่งมา แบบนี้ค่ะ นี่นะคะคือเมล ที่เราได้รับนะคะจากบอร์ดนิวยอร์กนะคะ ดีใจมาก คือเราต้องเข้าไป ลงทะเบียนตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะขอ เลข เอ ที ที เพื่อที่จะสมัครสอบ license นะคะ นี่นะคะดีใจมาก พอเราอ่าน เฮ้ย เมลมาแล้ว คือแบบเหมือนฝันนี่จริงเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยเอกสารเรามันเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เรารอมาหนึ่งปีเต็ม แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็คือเราลงทะเบียนเพื่อที่จะขอเลข เอ ที ที ก็คือ ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นเลขที่ให้เราไปสามารถไปสอบได้ อนุญาตให้เราไปสอบ license ได้เนาะ ก็เสียเงินค่ะ ทุกขั้นตอนบอกเลยนะคะ ทุกคนเสียเงินนะคะ เป็นหมื่นเนาะก็นั่นแหละค่ะ ก็ต้องเตรียมทั้งเงิน เตรียมทั้ง ใจอย่าท้อ แล้วก็เตรียมเรื่องเอกสารอะไรให้พร้อมนะคะ ซึ่งจริง ๆ แล้วว่ามันไม่ยากนะ ถ้าเอกสารเราพร้อมจริงๆ แล้วมันมันทำแป๊บเดียวเองค่ะ ถ้าเอกสารอะไรมาเรียบร้อยจริงๆ แล้วก็ทางทางไทยเขาจัดการเอกสารให้เราเราประสานงานเขาดีๆ มันก็เร็วนะคะ ต่อไปนี้ก็คือว่าเราได้ลงทะเบียนเพื่อที่จะขอเลข เอ ที ที นะคะ เพื่อที่จะเอามาสอบ license เนาะ ตอนนี้เราลงทะเบียนไปแล้ว เสียไป สองร้อย ดอล <laughs> ก็ ต่อไปนี้ก็คือเราอ่านหนังสือหาที่ติวนะคะ แล้วก็ เราสามารถสอบถ้าเรามีเลขเลขเนี่ยจริงๆแล้วมันจะได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง แต่ช่วงนี้อาจจะช้าน่าจะประมาณสอง week สาม week สี่ week อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเราจะบอกว่าระหว่างที่เรารอเอกสารที่จะ approve นะคะ ให้เราอ่านหนังสือรอเลยก็ได้ค่ะ หนึ่งปีเนี้ยเราก็อ่านได้เยอะแล้วเนาะ เอ่อตอนนี้ก็คือเราหาที่ติวแล้วก็อ่านหนังสือรอนะคะ แล้วก็เมื่อเมื่อเอ่อพอเราได้เลข เอ ที ที เนี่ย เราสามารถสอบได้เลย เราหาสนามสอบที่ใกล้บ้านเราได้เลย แล้วก็ ลงทะเบียนที่จะสอบได้เลย อยากจะสอบวันไหนดูดูตารางสอบดูอะไร แล้วก็ถ้าเราสอบผ่านนะคะ นั่นก็คือ เราได้ license นะคะ เราสามารถเป็นพยาบาลในอเมริกาได้ นะคะ แต่ ก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของภาษาสำคัญมากๆ เพราะว่าในการที่เราจะสมัครงาน เขาจะดูเรื่องภาษาของเราด้วย แล้วก็ด้วยตัวเรา ถ้าเราได้ไม่ได้ภาษาเราไปทำงานเราก็ไม่รู้เรื่องเนาะ ประสานงานกับใครไม่ได้ แล้วมันก็ทำกับคนเนาะ ตอนนี้ เราไม่ได้กังวลนะ เรื่องสอบเราบอกตรงเลยจากความรู้สึกเรา เพราะว่าเราทำงานมา ยี่สิบ กว่าปีเราก็มีความรู้ แต่เรากังวลเรื่องภาษาเรื่องการสื่อสาร แต่ว่ามันเป็นภาษาศัพท์ทางการแพทย์อะมันที่เราใช้คุ้นเคยอยู่แล้วทุกวันนะมันก็ก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่าเรามองว่า ในการที่เราจะสื่อสารกับคนกับคนไข้หรืออะไรอย่างเงี้ย เราน่าจะมีทักษะที่เยอะๆ เราก็เลยคิดว่าเราอยากจะเรียน เอ่อ อี เอส แอล ที่ Community ซึ่งจริงๆแล้วเราสมัครไว้ตั้งนานแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันโควิดมันปิดเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ คือมันอยู่แค่เอื้อมเราแล้วอะเรื่องของเราจะสามารถที่จะเป็นพยาบาลในอเมริกาได้อะค่ะ แล้วก็เป็น บี เอส เอ็น ด้วย ซึ่งมันเป็นวุฒิที่ที่ของพยาบาลที่สูงที่สุดของที่นี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รายได้มันก็จะโอเคเนาะ แต่ว่าเราจะบอกว่าเรื่องของการสมัครงานก็ยากเหมือนกันนะคะ เพราะหนึ่งเขาดูเรื่องประสบการณ์ของเราสองดูเรื่องภาษาเนาะ แล้วเวลาที่เราเขียนรีซูเม่ในการสมัครงาน เราต้องเขียนเก่งๆหน่อยเนาะเขาถึงจะสนใจในตัวเราแล้วก็เรียกเราไปสัมภาษณ์เนาะ ซึ่ง นั่นแหละค่ะ เราก็จะบอกว่า เราเคยมีน้องเอ่อเคยมีน้องคนหนึ่งที่คอมเมนต์มาเนาะว่าเป็นพยาบาลแล้วก็กำลังตัดสินใจ คือเคยเป็นพยาบาลที่กำลังจะได้ได้บรรจุเป็นราชการ คือเราเราเข้าใจความรู้สึกของน้องเขาเลยนะว่าเขารู้สึกยังไงเนาะมันเหมือนกับเราทิ้ง ทิ้งอนาคตของเรามาเนาะแต่เราจะบอกว่า ถ้าน้องมั่นใจในในในตัวของ ของสามีในตัวคู่คู่รักในตัวแฟนเนาะแล้วก็เราคิดว่าเราเป็นคนที่สู้ เราเป็นคนที่ที่มีความพยายาม เราไม่ย่อท้อนะคะ เรามาอยู่ที่นี่ไม่ยากนะ ถ้าเราจะจะสมัคร ในเรื่องของการสอบ license เนาะก็ตอนนี้น้องยังอยู่ที่ ที่ที่ไทยใช่ไหมคะ อยู่ที่ไทยตอนนี้ให้น้องเริ่มทำเลยค่ะ ถ้าน้องคิดว่าน้องจะย้ายมาจริง ๆ ให้น้องเริ่มทำตอนนี้เลยให้สมัครเลยค่ะ สมัครของบอร์ดนิวยอร์กบอร์ดฮาวายหรืออะไรก็ได้เนาะ แล้วก็ เอ่อเริ่มทำเอกสารเนาะมันจะได้เร็วแล้วก็ประสานงานง่าย แล้วก็มาสอบที่นี่ ซึ่ง เรามองว่ามันไม่ยากเนาะพยาบาลเก่งอยู่แล้วเนาะแล้วก็ทุกคนถ้าไม่ถ้า ถ้ามีความพยายามเนาะ เราว่าทำได้ อย่างอย่างตัวของเราเองเรายังมองว่าเฮ้ยเราจะทำได้ไหมเนี่ยเอกสารแล้วเมื่อไหร่จะได้เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็พอเราเราทำเราพยายามเราแบบ เออทำจนถึงที่สุดอะ มันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วต่อไปก็คือเนี่ยคือ มันอยู่แค่เอื้อมแค่นี้เองใกล้ๆแค่นี้เองเนี่ยในเรื่องของความสำเร็จของเราที่เราอยากจะไปตรงนั้นเนาะ การเป็นพยาบาลเนาะ ที่อเมริกาแค่เราแค่เราสอบผ่าน license แค่นี้คือตอนนี้มันพามันมันมาครึ่งทางแล้ว มันเหลืออย่างเดียวคือแค่เราสอบผ่านแค่นี้แล้วเราเราเอา license มาถือในมือไว้ก่อนเนาะเราจะทำอะไรก็ได้ เราไม่อยากทำงานในโรงพยาบาลก็ได้ เราทำงานใน home health care อะไรก็ได้ ดูผู้สูงอายุอะไรก็ได้เนาะ ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังทำอะไรอยู่แล้วคิดว่ามันยากหรือมันมันไม่น่าจะเป็นไปได้เนาะเราว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ถ้าเราพยายามเนาะแล้วก็ฝากบอกน้องพยาบาลที่ไทยเนาะที่ที่ถามมานะคะ คือไม่ต้องกลัวเนาะถ้าเรามีความรู้เรามีความพยายาม ถ้าอยากจะถ้าอยากจะมาอยู่ที่นี่จริงๆเนาะ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็เอาวิชาชีพของเราเนี่ยที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเอามาต่อยอดที่นี่ ถึงเราจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเราในครอบครัวเราหรืออะไรก็แล้วแต่เรายังมีวิชาชีพ เรามี license เรามีงาน ชีวิตเรามันมันดีแน่นอนค่ะ เราไม่ต้องไปพึ่งพาใคร แล้วเราก็ไม่ต้องกังวลกับอนาคตกับ กับความมั่นคงในอนาคตว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรากับกับครอบครัวไหมอันนี้อันนี้พูดใน ในแบบที่เราเผื่อชีวิตไว้เนาะเพราะว่า เราไม่ได้หมายความว่าเราอยากให้ชีวิตใครมันมันไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยชีวิตครอบครัวอะไรที่มันไม่ดี แต่เราจะบอกว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยเหลือพึ่งพาตัวเองก่อน แต่ถ้าเราไม่ต้องไปคิดว่าเราจะไปพึ่งพาใครแต่เราอะเรามีความรู้ว่าเรามีความสามารถอะเราไม่ต้องกลัว ถ้ามาอยู่คิดจะย้ายมาก็มาได้ค่ะ ทำอะไรให้เรียบร้อยทำอะไรให้พร้อม แล้วก็มาสอบมาทำงานที่นี่ แล้วก็เรียนภาษาอังกฤษ เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามและรับชม วันนี้เราก็จะมาบอกข่าวดีของเราเนี่ยแหละค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีความสุขกับ ทุกช่วงเวลาของชีวิตไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ สวัสดีค่ะ